โคกอะเขายังไม่ทันได้เปิดแต่ว่า จะมีหูซึกเลยว่าตอนตกฮะ มึนมืดบ่ หรือมีหูเป็นคนดินไปเทออมกุฏิ เฮาสิไปทางในสร้างเพิ่น อันนี้แม่นการก่อสร้าง ธาตุในท่านคำมาขวงศา คนไปเสือโจฮัม คนไปเสือ ไปเทเออไปเทอันออมกุฏินะบ่ อันนี้เป็นคนดินไปเทออมกุฏิ เฮาสิไปทางในสร้างเพิ่น เพิ่นได้เสื้อวงกบแล้ว เสื้อวงกบแล้ว ก็เนาะ <laughs> แล้วก็เสื้อวงกบเทคานนี่ได้เนาะฮอดฮอดวงกบ
คานฮอดขึ้นเลย
เออ
คานเดียวตัวนี้แหละคานแอว
เออมีคานแอลอีกแม่นบ่
เออเดี๋ยวจังเป็นหัววงกบอีก
อืม ตกรถเด้อ นี่คือตกก็มาคอได้ตกรถเด้อ <laughs> เพิ่นก็ได้ก่อขึ้นแล้วก็สิได้ที่คานแอว เนาะก็ฮอดนี้แล้วสิได้ที่คานแอวหลังจากนั้นก็ที่คานติ่งโห วงกบเนาะ นี่แหละ วงกบนี่นะความกว้างมันนี่เท่าเหรอ
อันนี้
จังเม็ดบ่
ร้อยเมตรเช้าบ่
เม็ดสาวเออ
เมตรเช้า
เม็ดสาว พี่เล็กเป็นเห็ดกันเล็บบักเยอะนึงเนาะเสือกัน ก็เป็นสองก้อนขึ้นมา ครั้งนี้ก็ได้เทแอลคือกันบ่ เทคานกันบ่
เท
เออ
คือว่าเทคานอ้อมมันเลย
อืม
เทตัวนั้นประเทศเต็งหัววงกบอีกบาทหนึ่ง
อืม
เป็นสอง
แยกออกบ่ได้บ่
โอ้แยกหัวมุนแล้วตัวนี้เป็นคนกรีดเจาะแต่ตัวนี้นะ
อันไหนมิแต่ เจาะเอาเมื่อนปาดหันแล้วก็ ปิดแล้วก็จึงก่อขึ้นไป
ปาดแล้วแล้วก็ชิดทะลุออก
บ่ทัน
บ่ได้ออก เพิ่นอยากให้ไขเขาในบ่
ยาวเติบบ่พี่ได้นี่เนาะ
พอใครเอานอกบ่ได้คาลายเนี่ยมันจะมีติด
โอ
ลาย้ใช้เงินมันตกแต่งข้างนอกลืมคิดนะ
ไปปิ่นใหม่
ปิ่นอันนี้
บ่มีแต่ปาดหัวมันซื่อๆดอก
ดีแต่บ่ทีคันกลาง
จำหัวตะปูที่เนาะ
ห้อยวิทย์มื้อนี้ไปยันได้เทได้
นั่นแหละอย่างว่า
เทให้มันแล้วก็จะกันเข้าแบบมันเทคานแนวแล้วนี่ แก้ไขให้มัน เอาลักลาดเข้ามาได้
ตอนนี้ก็เฮามา ถ่าย บรรยากาศให้ยาคูเบิ่งเนาะ นี่แหละ การก่อสร้างเพิ่นก็มีการก่อสร้างธาตุในท่านคำมาขวงศา อยู่ที่วัดเมื่อบ้านตะแล้วเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต บ่อนที่ยาคูเฮามาโบสถ์นั่นแหละเนาะ อันนี้แม่นบรรยากาศโจน้อยเทพื้น เลิกเวแล้วว่าโจฮัม ยังนะ อืมจันว่าเลิกเวแล้วซะเนาะ อ้ามีสังกะรีน้อยมาซอยเว นี่
มือกล้องฮักกมา
<laughs> เทพื้นทางหลัง
แบบนี้
อืม เพิ่นสิเทอ้อมกุฏิ
แล้วเลยยังไม่ได้
ทางนี้กันยัง สอบหนึ่งสี่สิบห้าพันสอบหนึ่งสี่สิบห้าพัน
คนไม่ตก
ปูนแดง นี่อันนี้ก็พอทาวาง เพิ่นลงมาเบิ่งเวนำแม่ครู
แล้วเอาคอยเช็ค อ่า
สิบเอ็ดโมงแล้วบ่ อักเจ้าว่าเขาก็คือว่าตั้งแต่เฮิงเติบแหละ
เป็นเลยเนาะสามเณรสุขนี่
แล้วคือว่าตั้งแต่เฮิงเติบแหละวะ
ช่วงนั้น
ใจร้ายเด้อโน่ใจผู้ดีอันนั้นโน่
เป็นเรื่องวันนี้ใครแน่แล้วแต่ว่า
ใช่แล้ว
อืม แต่ว่ายังอูดกันอยู่ซะหรอ
ใช่ไหนแล้ว
ใครแน่แล้วสามเณรสุขนี่แกนั่นแหละ
มื้ออื่นก็ต้นค่ายแล้วเนี่ยบางเลย
เออมื้ออื่นต้นไข้ ตัดเลยบ่พายมันยิบนี่
ยังบ่ทันตัดเจ็ดมือพวกเขาให้
เออเดี๋ยว เดี๋ยวว่าตัดเลยสิตัดเธอเลยซะเนาะ
เจนดีไว้
<laughs> เจอสุก เป็นเรื่องไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดในเสือบ่ อืม เห็นว่าเจ็บไม่ได้เจ็บเนาะ อืมกินข้าวก็แซ่บเลย แซ่บ <laughs> ได้เขาได้ย่างเลยใครเนาะจ้ะเนาะ
เลย
เดือดมีกล้ามเลยได้ย่าง
อย่าใส่อย่าใส่ลายบ่โน่
อาการสามเณรสุขเนาะ
ใช่แล้วมันจะสุด
ละลายมันบ่ คือคือพ้นจะตกเนาะ มาก็สิบเอ็ดโมงยังสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ยังบ่ทันถึงเนาะ
สิบเอ็ดโมง
บ่ปวดกระโตบ่
เป็นปึ๊บย่างปั๊บ
ฮะเด้อเบิ่งอันนี้บางไทยอันตอนนั้นว่าเขาจุ่มไผ่ใส่กับพุทธ
น้อย
โอ้
บ่นะเด้อ
ทางเบิ่งเงินก่อน
อืม
บอกหั่นนะทางเบิ่งเงินก่อน
อย่างรวยว่ะ โอ้
จะมีหูซึกเลยว่าตอนตกฮะ มึนหมดบ่ หรือมีหูฮอดกระโตซ้ำ มีหูกระโต <laughs> มีแม่งเขาเหี่ยวกินก็ไม่จัก
เดี๋ยวเลข
เอาเลย
เดี๋ยวเลขมาด้วยกันนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขคือ
นี่มันเลี้ยวเลขยังเต็กคักไม่จักเนาะ
ทุก เดี๋ยวเลขเออ
<laughs> มันเห็นสุกเนาะมื้ออื่นเพิ่นอ้อแต่ไผ มื้ออื่นอ้อแต่ไผเนาะสุกเนาะ
คือ
<laughs> อัดไว้ในภาษบง
แม่ก็ที่โต๊ะมาจะนอน
<laughs> มื้ออื่นเพิ่นอ้อแต่ไผมื้ออื่นเนาะ
ฮะ อุ้มไพ่บาดโจเอ๊ะ
อ่ะเนาะคลิปนี้ก็ยาคูก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอบอกขอบเจอ ที่รับชมเบิ่งวิดีโอของยาคูนี่เนาะก็ได้มาเบิ่งธาตุนี้แล้วก็ได้ มาเบิ่งพื้นที่
จอด
พื้นเนาะหลังจากนั้นก็มาเบิ่งสามเณรสุขอาการของเพิ่นก็ไข้แน่แล้วดีขึ้นแล้วเนาะ มื้ออื่นก็อ้อแต่ไผ ก็ถือว่ารับชมเบิ่งนำกันเนาะ ตอนต่อไปก็ว่าสิเป็นอะไรก็เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเนาะคลิปต่อไป พากันขี่รถมาแต่บ้านเมื่อเนาะมาฮอดโคอันบ่อนที่ว่าโคฮักกันแหละโคฮักตอนก่อนเนาะเพิ่นก็ยังมีทันได้เปิดดอก เพิ่นกำลังอันเทยางมาต่อยแล้วก็ เอาขี้หินบดน่ะเด้เซอร์ พอดีมาหั่นเห็นรถแก่ถ่านรถฮุนไดเนาะ แก่ถ่านขาอยู่หั่นไปไม่ได้เนาะสงสัยรถหนักแฮง เป็นอะไรกลับไปเบิ่งนำกันเนาะ ยาคูถ่ายภาพบรรยากาศไปอยู่ ไปได้บ่ ขึ้นได้บ่อ้าวรถตัวนั้นขานะ
ได้อยู่
ไปเฮาค่อยสิย่างเอาดอก
ที่เขาไปแล้วย่างชุดเนาะ
ฮะ ไปได้นะพี่พี่เฮาตัวพี่ ตกโคอันนี้เลย <laughs> อย่างใจพ่อใหญ่เฮ็ด เขาก็เสื้ออย่างมาต่อย รถตัวนั้นขาเลย โคกอะเขายังไม่ทันได้เปิดแต่ว่า